คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะ Ask Adam ประจำสัปดาห์นี้ก็เช่นเคยค่ะ เราจะมาตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษที่คุณผู้ชมถามมา แต่ว่าสิ่งที่พิเศษสำหรับในตอนนี้นะคะ ก็คือมีคุณ Mark Abbott ค่ะ มาร่วมรายการยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Breakdown อีกครั้งค่ะคุณมาร์ค
ครับขอบคุณครับ
มาช่วยประชัน แล้วก็มาช่วยตอบคำถามกับอาจารย์อดัม
หนึ่งไม่ยินดีต้อนรับ สองไม่เห็นพิเศษเลย
ใจร้าย
ขอบคุณมาก
<laughs>
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นครับ
ครับ
พูดเล่น <laughs>
คุณอย่าลุกขึ้นมาต่อยกันกลางรายการดิฉันก็พอใจแล้วค่ะ
อาดัมแพ้นะครับอาดัมแพ้
<laughs> เอาละค่ะคำถามข้อแรกนะคะคุณผู้ชม เริ่มกันที่คำถามที่มาจากทาง Twitter ค่ะคำถามว่า off and on กับ sometimes และ occasionally เหมือนหรือต่างกันอย่างไรคะคุณมาร์คคุณอดัม
เอาเป็นว่าเรามาเรียงลำดับของคำที่เกี่ยวข้องกับความบ่อยนะครับหรือความถี่นะครับเอาคำว่า always ก่อนนะครับก็คือเสมอนะครับแล้วก็ all the time ตลอดเวลา ลองลงมาก็คือ often หรือ often times ก็คือบ่อยครั้งนะครับแล้วมีคำว่า frequently ก็คือบ่อยครั้งเหมือนกันหรือบ่อยเหมือนกันนะครับลองลงมาก็คือ sometimes นะครับคือบางครั้งหรือบาบางทีนะครับ ต่อไปก็มีคำว่า off and on ที่เขาพูดถึงเมื่อกี้นะครับก็คือทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับหรือถ้า พูดถึงอย่างอื่นสมมุติเป็นความสัมพันธ์ของชายหญิงที่แบบคบกันบ้างแล้วก็เลิกกันบ้างคบคบเลิกเลิกนั่นแหละก็ they have an off and on relationship อย่างนี้ได้นะครับต่อไปก็จะเป็น
Occasionally
occasionally นะครับอันนี้แปลว่าเป็นบางโอกาสนะครับ occasionally แล้วก็มี every once in a while อันนี้คือนานๆครั้งหรือว่านานๆทีนะครับแล้วก็มี every once in a blue moon นะครับอันนี้คือไม่บ่อยเลยนะครับคือเกิดขึ้นชาติละครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่บ่อยเท่าไหร่นะครับ
<laughs> ไม่บ่อยจริงๆด้วยค่ะ
ชาติละครั้ง
เพราะว่าที่จะเห็น พระจันทร์ที่สีฟ้าเนี่ยมันก็เกิดขึ้นไม่บ่อยหรืออาจจะไม่มีวันเกิดขึ้นก็ได้ครับเขาเรียกว่า once in a blue moon นะครับอันนี้ก็คือลำดับของความถี่ของแต่ละคำนะครับตั้งแต่ always ลงมาถึง every once in a blue moon นะครับเอาอย่างนี้เรายกตัวอย่างกันบ้างนะครับเช่น I always go to the gym ก็คือผมไปที่โรงยิม เสมอนะครับหรือ I
คุณหันมาดูสีหน้าดิฉันกับคุณมาร์คดีไหมคะว่าคุณพูดโกหกคุณผู้ชม
คือคือ
อะไร
ทำไม
ผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างที่เป็นความจริงไม่ใช่ความฝันดีกว่านะครับ
อ่า ค่ะค่ะ
ก็คือ I often go to the gym หรือ I I go to the gym all the time
โอเคอันนี้คือมาร์คหรือว่าพูดถึงอดัมหรือหรือว่าพูดถึงใครครับ
นะครับก็คือผม
พูดถึงตัวคุณมาร์คเอง
อดัมถ้าเป็นอดัมอาจจะเป็น I go to the gym off and on ก็คือออกกำลังกำลังกายบ้างไม่ออกบ้างคือไปโรงยิมบ้างไม่ไม่ไปบ้างนะครับคือ เป็นบางโอกาสนะครับ I occasionally go to the gym นะครับ อันนี้อาจจะเป็นความจริงมากกว่า
เป็นบางโอกาสใช่ไหมครับ แต่ว่า
จะ
ค่ะ
แต่ละโอกาสมันห่างกันมากใช่ไหมครับ
ห่างกันมากนะครับ
ห่างกันเป็นปีเลยนะครับ
ค่ะแถมเวลาไปก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ ไปนั่งกินข้าวอยู่แถวนั้นค่ะ
<laughs> ใช่ครับ สั่งสมูทตี้มากินนี่ครับ อืมแล้วก็
ค่ะแล้วคุณมาร์คคะเมื่อกี้อาจารย์อดัมพูดถึง once in a while เนี่ย หลังจากนั้นไปมันก็จะยังมีคำบ่อยที่เรียกว่าไม่เกิดขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ก็คือ never นะครับ ก็คือ
ค่ะ
never อ่า I I never I never watch ที วี นะครับ ก็คือแปลว่าผมไม่ได้ดูทีวีเลย ไม่ใช่ว่าไม่เคยดูทีวีนะครับ
ค่ะ อ
เคยืดูนะครับ
ม
แต่ว่าไม่ได้ดูเลยนะครับ ในในทุกวันนี้นะครับ ผมไม่ได้ดูเลยครับ
ค่ะ
แสดงว่าแต่ก่อนก็ดูนะครับ I never watch ที วี คือแต่ก่อนอาจจะเคยดูแต่ในปัจจุบันไม่ดูนะครับ แต่ถ้าเราเอาคำว่า have เข้ามาเป็น I have never watched ที วี อันนี้ก็หมายถึงว่าไม่เคยดูทีวีนะครับ หรือบางที I กับ have จะรวมกันเป็น I've never watched ที วี นะครับ ไม่เคยดูทีวี เพราะว่าอยู่บ้านนอกมาตลอดชีวิต
ค่ะ
อยู่ในป่านะครับ
<laughs> ค่ะ ไม่เคยเห็นทีวีมาก่อน
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
หวังว่าคงจะเห็นภาพคร่าวๆกันแล้วนะคะ ว่าคำที่ถามมาเนี่ยมีความแตกต่างกันที่เรื่องของความบ่อยนะคะ แล้วก็มี always อยู่ข้างบนรองลงมา ก็มาเรื่อยๆนะคะ เรียงลำดับมาจนกระทั่งถึงสุดท้ายก็คือ never นั่นเองค่ะ